สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับโอ๊ตอีกแล้วนะครับนะ อยู่ช่อง OAT N GAME แล้วเราจะมาสานต่อใน game รีสอร์ท Tycoon นะที่เราได้ทำค้างไว้ เก็บตังค์โง่เก็บได้ประมาณ 80,000 เนี่ย respawn รถครับ โอเคไปกัน ไป นี่เราค้างไว้ก็คือน่าจะเป็นตรงนี้หรือว่าตรงนั้นจะไม่ได้กันเนี่ย นี่เราไปดูตรงนั้นกันก่อนนะโอเค เหมือนว่าตรงนี้น่าจะโอเคงั้นไปข้างบนนะตรงนี้หมดแล้วซื้อหมดแล้วไอ้ล่วง ล่วง อ้อย ไอ้ล่วงอีกแล้ว เรื่องนะเรื่องเยอะเลยเนี่ย โอเค ไปกันเถอะ ไป ไปเลย โอเคฮะ ข้างบนนี้ที่เราจะมาสร้างต่อกันในวันนี้ฮะ สร้างไป parking โว้ ต้องเสียตังค์V8 คือแปลกๆเราสร้างตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปตรงนู้นกันนะ โอ้150,000อย่างแพงเลย ซื้ออะไรเนี่ยโอ้ใช่แล้วเราก็ยังมีที่เราต้องซื้อเรือตรงนั้นด้วยนะแต่ว่ามันราคาแพงมากๆงั้นเราก็ยังไม่ไปนะ โอ้ตรงนี้โอ้ถนนใหญ่นะ เข้าไปตรงนั้นกันดีกว่า โอเคครับผมไป ซื้อเลย มันจะเป็นตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นอ๋อ parking น่าจะเป็นแบบว่าที่พัก เก็บตังค์นะโอ้ว้าวเก็บไปเก็บไปครับผมนะ เก็บไปเก็บไปเป็นคนเก็บกระเป๋าอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่ว่าที่แรกที่เราเกิดมามันก็มีคนเก็บกระเป๋าแล้วไม่ใช่เหรอ โอเคมาซื้อตรงนี้เดี๋ยว ซื้อต่อซื้อต่อ โอ้นี่ซื้อตรงนี้ด้วยโอ้ ยอดไปเลย ซื้อต่อไปอะ โอเคเก็บตังค์ ไปเลยครับผมไปเลยเก็บตังค์เก็บตังค์ 12,000โอ้ตรงนั้นยังไม่ได้ซื้อเลยนะซื้อเลย ลิฟต์เรายังไม่เคยไปชั้น2มาตรงนี้ก่อน ตรงนั้นได้ซื้อตรงนี้เลยนะโอเค ซื้อ โอเค ตังค์เบิด อีกแล้ว ไหนดูซิไม่สามารถซื้ออะไรได้เมื่อไหร่มีตังค์แค่ 3,000 ดูตรงนั้นแล้วน่าจะไม่มีแล้วนะ โอเคกลับเรือน 12,000โอ้ 12,000เลยนะ 12,000 ซื้อไฟ เราซื้อนี่ จะมีห้องอีกห้องหนึ่งอยู่เนี่ย โอ้โห 5,700 นั่นไง 5,500 มันคือ แถบสีเหลืองมีไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ เหมือนกันนะครับผม ไปเก็บตังค์ที่เราเกิดดีกว่า เพื่ออาจจะได้ตังค์เยอะนะไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวหรือเปล่า แต่ว่าแล้วก็ลองดูก่อน ลองดูก่อนนะลองดูก่อน ลองดูก่อน เอ้ยฟิว โอเคครับไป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  ไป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  ไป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  โอเค กลับมาเก็บที่นี่เลยโอเค 33,000ก็ไม่น่าแปลกว่าเราเดินทางมาไกลมันก็น่าจะเก็บไประหว่างทาง โอเคไปต่อ ไป มุ่งหน้าเลย ไปครับมาไปกัน ไปกันเลยครับผมไปไป ไปเลย ซื้อต่อเราทำการซื้อต่อ ซื้อต่อ ซื้อต่อนะ 7,500คือจะไม่รู้ซื้ออะไร ซื้อเอ้ยมือหนึ่งเฮ้อ โอ้โหเลย 3,000 นะ โอเค โอเคโอเค เก็บตังค์ได้ 21,000 ไปตอนนี้ยังมีอยู่ 24,000 ซื้อต่อ มันมี คนขายตั๋วนะ เงินหมดอย่างรวดเร็วฮะ โอเครอต่อไป รอต่อไปรอต่อไปรอต่อไป รอต่อไป รอต่อไปรอต่อไปรอต่อไป โอเค โอเคมาเก็บตังค์ 19,000 ครับ 21,000ครับโอเคไป ซื้อกันต่อเลย ข้างนอกยังไงยังเหลืออยู่นะ ไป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  โอ้โห โอ้ my god โอ้ไม่นะ12,000ว่าแต่เราจะเอานี่ออกยังไงทีนี้ เอาออกยังไงทีนี้ เอาออกนี้เลยละกัน เก็บตังค์กันเลยดีกว่า เก็บตังค์กันเลย ไปครับผม 25,000 เก็บไป แล้วก็ไปซื้อคนขายตั๋วเพิ่มใช่ไหมมันคือคนขายตั๋วใช่ไหมเออใช่ใช่เพราะตอนนี้มีประตู ข้างในยังเหลืออีกไหม ไม่น่าเหลือกันหรอกไปข้างนอกกัน ตรงนั้นคืออะไร ตรงนั้นคืออะไรไปดูโอ้400,000หันหลังกลับนะ ไปก็ไป หาจุดที่เราสามารถซื้อได้นะ นั่นเลยน่าจะซื้อได้อยู่นะ นี่ไง แท็กซี่เว นี่ นี่รันเวย์ โอ้ว้าว โอ้ โห อ๋อฮะโอเค เก็บตังค์ครับเก็บตังค์ เก็บตังค์ครับผมมาเก็บตังค์ต่อไป ทำการเก็บตังค์ต่อไป อ๋อชั้น2ยังไม่ได้ขึ้นไปเลยนี่ งั้นลองขึ้นไปดูกันชั้น2ชั้น2โว้สมจริงแต่ว่านี่มันต้านได้ยังไง บายวอล ซีวอล หลังคาแล้วก็แสง ไฟ โอ้ยต้องซื้ออันนี้สลัดบาร์
ไปตรงไหนอ่ะจะได้ไม่เลอะ ลองมันละลายนะ
โอเคฮะลงไปเก็บตังค์กันต่อเลยฮะ ลงไปเก็บตังค์กันต่อเลย29,000โอเคขึ้นไป ขึ้นไปเลยโอเค เอาซื้อตรงนี้ โอ้แพงจัง 12,000นะ โอ้ยังแพงเลยครับผมฮะ โอเคไป เก็บตังค์เราจะทำการซื้อที่นี่นะครับมา ซื้อให้หมด นี่มันแอน400,000นะ มันแพงเกินไปนะครับผม โอเค ว้าวเป็นห้องที่ใหญ่มากเลยนะ ใหญ่จริงๆนะ ซื้อต่อเลยฮะ โอเค เราไปเก็บตังค์ อ๋อนี่ไงทางลง ใช่ครับ เรื่อยๆเรื่อยๆนี่27,000โอเคครับผม ข้างบน ข้างบนนะครับ ข้างบน โอ้นี่มันกว้างมากเลยนะ
ว้าวมากแต่ว่ามันก็เล็กเหมือนกันนะนี่ไงเล็กจริงๆใช่มันเล็กมาก
โอเคฮะเรามาซื้อกันต่อเลยฮะ นี่โอ้ยเป็นคนงานนะ น่าจะหมดแล้วฮะตรงนี้แหละ เราไปดูกันต่อเลยฮะ ตรงนี้ยังเหลืออีกไหม ก็ยังเหลืออยู่ นะครับซื้อ โอเค ที่นี้ข้างล่าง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  ซื้อ ไอติด ก็150,000นี่เลยฮะเรายังไม่ซื้อตอนนี้ฮะ โอ้ไม่นะยังไกลเลย ยังไกลเลย ก็ในรถกลับของเราฮะ เราคือต้องเดินทางต่อไปนะรถกลับของเรา ไปเลย เห็นแล้วนะฮะโอเคฮะ ตรงนั้นมีอะไรที่มันไม่ใช่400,000หรือเปล่า ยังไงไม่ใช่400,000ไปกันต่อฮะ ไปกันต่อเลย ไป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  ไปครับไปเลยไปไป ใกล้ถึงแล้วนะฮะ ไปครับ ซื้อเลย โอ้ งั้น โอเคไอ้800,000นี่เรายังไม่ซื้อเดี๋ยวค่อยซื้อ EP หน้า ตรงนี้เนี่ยครับ25,000เพราะว่า เอาว่าพอไว้แค่นี้กันดีกว่าไหมโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับรีสอร์ท Tycoon จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย